สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 วิชาประวัติศาสตร์วันนี้เรามาขึ้นบทใหม่กันนะคะ เรื่องวัฒนธรรมการแสดงความเคารพค่ะ คำว่าวัฒนธรรมหมายถึงรูปแบบในการดำเนินชีวิตที่ดีงามที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมของคนไทยคือการแสดงความเคารพ สามารถปฏิบัติได้โดยการกราบ การไหว้ เราไปดูการปฏิบัติที่ถูกต้องกันนะคะ การไหว้ที่ถูกต้องใช้มือทั้งสองข้างประกบกันเป็นกระพุ่มมือ 10 นิ้วเรียงชิดติดกัน ประนมมือไว้ระดับอกให้ปลายมือตั้งขึ้น ข้างบนของนิ้วมือทั้งสองแนบชิดสนิทกันอย่าให้เหลื่อมล้ำกัน ข้อศอกแนบชายโครงของตัวเอง การไหว้มี 3 ระดับ คือ 1. การไหว้พระ 2. การไหว้ผู้ที่มีพระคุณและผู้ที่อาวุโสกว่า 3. การไหว้บุคคลทั่วไป หรือที่เคารพนับถือมากกว่าเล็กน้อย การไหว้พระเมื่อก้มศีรษะลงไปแล้ว ปลายนิ้วของนิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือจะต้องจรดกับหัวคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดอยู่ที่ปลายผมและก้มศีรษะลงให้มาก ส่วนการไหว้ผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอาวุโสกว่า ให้ปลายนิ้วของหัวแม่มืออยู่ที่ปลายจมูก การไหว้บุคคลทั่วไป พนมมือไว้ที่หน้าอกแล้วก้มหน้าลงเล็กน้อย เรามาพูดถึงการกราบบ้างนะคะ การกราบมีสองแบบคือ กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ใช้กับพระ และการกราบผู้ใหญ่ ท่าเตรียมในการกราบ ผู้ชายให้นั่งท่าเทพบุตร โดยนั่งบนส้นเท้า ผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดา โดยนั่งที่ส้นเท้าปลายเท้ากดลง การกราบมีท่าเรียกเป็นจังหวะ จังหวะที่ 1 อัญชลี คือการประนมมือ จังหวะที่ 2 วันทา คือการไหว้ก้มตัวลงไป จังหวะที่ 3 อภิวาท คือการกราบแบมือลงไปที่พื้น อันนี้เรียกว่าการกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์ การกราบพระเราจะกราบทั้งหมด 3 ครั้ง ต่อไปการกราบผู้ใหญ่ เราจะนั่งอยู่ในท่าพับเพียบ ก้มกราบผู้ใหญ่โดยให้ข้อมือข้อศอกคลุมเข่าข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก้มกราบลงไปที่พื้นโดยไม่แบมือ หน้าผากจรดกับที่ปลายมือหัวนิ้วแม่นิ้วโป้ง เป็นการแสดงความเคารพอย่างอ่อนน้อมโดยการกราบผู้ใหญ่ค่ะ เรามาดูใบงานที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกหรือผิดหน้าข้อความที่อ่าน ถ้าข้อความที่ถูกให้ติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้าข้อความที่ผิดให้ใส่เครื่องหมายผิดค่ะ ทำลงในใบงานได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ